เรียกเรียกพี่ๆบอกพี่ๆขา มาอุดหนุน น้องเพชร น้องพลอย ด้วยนะคะ ด้วยนะคะ
เออ อยากอายกินละ
<laughs> ยังไงเป็นอะ มีเครื่องดื่มขาดเบเกอรี่ถ้ามีเยี่ยมเลย เอ่อเบเกอรี่มีครับแต่ไม่มีเค้กนะครับไม่ขาย จะมีพวกครัวซองอะไรต่างๆขนมปังอะไรแบบนี้คือมีครับ คือมัน มันต้องดูไปมันต้องเพิ่มเมนูเข้ามาเรื่อยๆครับ แต่สตาร์ทเนี่ยเรายังไม่มีเค้กนะครับเพราะว่าผมคิดว่าต้องดูก่อนต้องดู ลูกค้าก่อนว่าแถวนี้เขายังไง นะครับ เบเกอรี่มีครับเป็นเป็นแบบ ขนมปังครัวซองขนมมีฮะ ที่จริงแล้วก็คือเน้นเครื่องดื่มแล้วก็อาหารไทยอิตาเลียนครับ ส่วนเบเกอรี่ก็ค่อยๆเติมครับ อ๋ออันนี้คือคือเชฟที่จะมาประจำให้ท่านท่านมาทดลอง นี่เป็นอะไรครับผม
เป็นซาลซ่าครับ
อะไรนะฮะ
สลัดซาลซ่าครับ
สลัด
ครับมีกุ้งด้วย
สลัดอ๋อ อืมนี่ฮะหน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคน หน้าตาอาหารจะประมาณนี้ครับ เปิดอยู่แถวไหนคะขามเรียงครับผมเพิ่งเข้ามาดูเหรอครับ เปิดอยู่ที่โรงแรม The Boss Green Hotel ก็เป็นโรงแรมของผมนั่นแหละ ซึ่งเปิดมาได้สองปีแล้วครับแต่เพิ่งเพิ่งทำร้านอาหารแต่ก่อนมีอาหารเช้าบริการลูกค้าแต่ว่าจะ ทานกันที่ reception นะครับที่ล็อบบี้แต่ตอนนี้คือเรามีร้านอาหารมีสวนมี garden เราก็จะ move ย้ายมาที่นี่หมดเลย ครับก็จะทำเป็นคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารด้วยเครื่องดื่ม
ใช่
ครับ อยู่ขามเลี่ยงครับพิมพ์เข้าไปใน Google Map นะครับ The Boss Green Hotel The Boss Green Hotel ขึ้นเลยครับ มหาสารคามครับผมมมสใหม่ขามเลี่ยงครับ
อืม
ที่ไหนครับนะ เมื่อเช้าขาวใสมากย่ำเวียนเด ไอ พี่โนต
อ๋อนี่ กำลังเลื่อนไปเจอเดี๋ยวหนูกำลังจะกลับขอนแก่นพี่โน้ต
สื่อไว้มาลังหนึ่ง
เพื่อพี่โน้ตเลยไม่หนูให้พี่อ้อมไม้เมืองมาร้องเพลงก็เพราะพี่โน้ตนะ
อืม
แก้มือแก้มือไม่ใช่อะไรหรอก
แก้มือตอนนั้นฝนตกด้วยตอนขึ้นบ้านใหม่
คือมันมันทุลักทุเลแล้วมันฟังเพลงไม่ยังยังไม่ได้แบบ
เรากังวลด้วยกั่งวลด้วยแบบทั้งพอมีแขกใช่ไหมครับพอฝนตกฝนลงสิจะดูแลเป็นจังไหน
ใช อย่ารอเข้าวันที่หกนะคะเพราะแอดมินทุกคนอาจจะเออแอดมินทุกคนอาจจะอยู่ ในงาน <laughs> อาจจะอยู่หน้างานในงานละ
หน้างานช่วยกันช่วยงาน
หมูเชดดาน่ากินมากอยู่ชุมแพมีโอกาสจะไปค่ะได้เลยค่ะจ๋า
ตกเก้าอี้ตึ้มเลยเหรอลูก
โอ้ตกเก้าอี้หมุนเลย
ครับเจ็บไหมอ่ะ
ซื้อคือกันลังหนึ่ง พี่โน้ตพี่โน้ตไม่ต้องซื้อคาเทียให้แอนนะ คาเทียเลยบอก พี่โน้ตไม่ต้องซื้อของขวัญนะ ไม่เอา <laughs> โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ มีคำอวยพรด้วยอยู่ร้อยเอ็ด ได้พักผ่อนหรือยังคะหนูหลับมาในรถ ก็ประมาณสี่ห้าชั่วโมงได้แหละแต่ว่าก็ เมื่อวานมันก็ตื่นเช้าไง
เขาจะได้ไปแล้วได้ไหม เขาไปกันนะ นะเดี๋ยวสามโมงครึ่ง มันสิได้แล้วเร็วสิได้เมื่อ
แม่เอามาให้ใหม่แล้วเนี่ย
อืม อะไร
เล่นต่อ
เออ ขอเล่าวังหันนี่พ่อไปไหน ตะโกนมากดีออก
พ่อพ่อโตมาไหนดีไหมต้องให้เขามา
เอา พี่จะได้ไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อน
ดูนี่ก่อน มาเช้าเท้าหรอ แก้วที่สองของวัน
อืม
เขาสั่งเนี่ยของ อะไรไม่รู้มาให้มันหวานมากเลย มันน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันที่มันเป็นวุ้นของมันอะ ที่มันไม่ใช่น้ำมะพร้าวอะ
เป็นวุ้นมะพร้าวน้ำเชื่อม
เออเป็นตัว เออเป็นอีเป็นอีตัวเชื่อมมันอะมันเลยมันเลยใช่
น้ำเชื่อม
มันก็จะแบบ พี่โอเขาใส่น้ำแข็งหลอดนี่บอก พรุ่งนี้ต้องเป็นน้ำแข็ง
เครื่องทำ
เรื่องทำกำลังมาตั้ง
เครื่องทำน้ำแข็งกำลังตั้ง
ไหนอาชี อาชีสวยมาก
พี่โน้ตบอกว่า อย่างไง น้องแอนพี่กลับเมืองไทยเดือนตุลาพี่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้ที่ไหนครับขอบัตรคอนเสิร์ตใหญ่ที่เพจ
อ๋อ ได้ที่แฟนเพจเลยค่ะ
สิบห้าปีแอนอรดีนะครับ
ใช่ค่ะ
เพจคอนเสิร์ตสิบห้าปีแอนอรดีพิมพ์ค้นหาใน Facebook ได้เลยครับผม
จบ
ที่จริงแล้วอะไรไหม
นี่แหละหนูชอบกินเนี่ย
อืม
โอ้ยหนูใส่รองเท้าเองเหรอเก่งมาก
เอายาน้ำออกมา
เรื่องมูลค่าไม่ต้องห่วงอะกูห่วงสิ่งเดียว
เออ
ควรทำไม่ทัน อันนี้ถ่ายรูปยัง
ต้องทัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเสิร์ฟช่วย ถ้าเกิดสมมติว่าใครมาพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเจอกับแอนกับพี่บอยที่นี่เลยนะคะ
พรุ่งนี้เราจะ
ถ่ายรูปได้นะ
เอ่ออัญเชิญเอาพระเข้า เข้าร้านแล้วก็จะเปิดขายพรุ่งนี้เนาะ
ร้าน
เดี๋ยวพี่ก็จะเสิร์ฟนะใครมาโต๊ะแรกนี่คือผมจะเป็นคนเสิร์ฟเลย
โอ้ เสิร์ฟอะไร
ชีเสิร์ฟ
สิบ่หลายเลยเข้าไปเมื่อยมือพ่อไหนมาต่อแถวคนเด็ดสาเลยเด้อ
แม่แอนผิวสวยมาก
ขอบคุณค่ะแบบ